ครับวันนี้ได้นำอาหารน้องแมว ซึ่งส่งมาจากคุณโยมกชพรจิระชัยธร ส่งมาให้หลวงปู่เป็นสะพานบุญนำมาให้น้องแมววัด ดงเย็น วันนี้หลวงพ่อท่านพระครูได้กำลังรับอยู่ก็รับพรเดี๋ยวรับพรจากหลวงพ่อท่านพระครูเนาะ นิมนต์ครับอาจารย์ครับ
เอวังหนตุดีดีและจะในวันนี้ก็เป็นวันดีบัดนี้หมายมีมุลศรัทธา คุณโยมกัชพรจีระ
จิระชัยธร
จีระไซธร บ้านเลขที่หกสิบหกทับเจ็ดสิบสาม ซอย ลาดปลาเขา อาหาร สัตว์ จึงเป็นอาหารแมวมาถวายเป็นทาน ในที่กากาละวันนี้ยามนี้ก็มีหลวงปู่พระ หลวงปู่พระอุกิต อิทธิ จิตโต ได้นำมาถวายในที่กากาละวันนี้ยามนี้ก็ขอให้ สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาเจ้าตันได้ ปราศจากเสียซึ่งทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บ เป็นต้นว่าข้อปีข้อวันข้อเดือนข้อยามข้อไม่รับไม่ตื่นไม่ต้องไม่เที่ยวไม่เกี่ยวข้อเจ็บข้อไม่ข้อไข้ข้อหนาวข้อนานาต่างๆอย่าได้มากายเกิดใกล้ตั้งแต่วันนี้คืนนี้ไปก็ขอให้สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาเจ้าต่างที่ได้กล่าวนามมานี้ให้ได้อยู่เล่าสดี อยู่ดีมีสุขมีตีคาอายุมันยืนยาวอยู่ก็ขอให้มีชัยไปก็ขอมีโชคมีลาภปราบชนะข้าศึกศัตรูทั้งมวล และเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงินยิ่งๆขึ้นไปนั้นจุงจักมีเสียงแจ้ดีหลี สมดังบาทคาถาบาลีวะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโค วินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนะสีริสนิจัง วุตาปจายโนจัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อยู่ดีมีสุข
ครับ สาธุวันนี้นำมายี่สิบกิโลครับผมครับ
ครับครับ
ยี่สิบกิโลวันนี้น้องเหมียวกินข้าวแล้วเดี๋ยวไว้ไว้วันมื้อต่อไปเนาะครับผมครับผมคุณครับ
วันหน้าอาหาร